สวัสดีครับคุณเหลือลี่วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Pocket Edition เวอร์ชันแบบแบบแบบแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บกดผิด เดี๋ยวแป๊บกดผิด วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกัน อยู่ใน part ที่แรก โอเค มาเลย โอเคได้แล้ว น่าเกิดบนต้นไม้ใช่ไหมเนี่ย เดา ตัวเลย ชิปป่านี้ เกลียดชิบหายเลย ตัดไม้ดีกว่า มี creeper อยู่ไหมฮัลโหล คลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวไมค์ครับแล้วกัน ช่วงคลิปนี้อยากอะ อย่างนั้นก็โชคดีกันที่มีไม้โอ๊กอยู่ตรงนั้น โอเคเดี๋ยวตอนนี้เอาชีวิตรอดแบบกากา ตืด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  เอ้ยเดี๋ยวอ๋ออยู่ตรงนี้ มันจะเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ อย่างน้อยเราก็โชคดีที่ เราจะสร้างบ้านอยู่แถวๆนี้แล้วกัน ก่อนอื่นเริ่มวางกล่องข้าวก่อนดีกว่า ตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อ ไม่ผิดทางเลย เอาแล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้กันเพราะคลิปนี้ไม่โคตรน่าจะยุ่งยากชิบหาย